ถ่ายอยู่ป่ะฮะ ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่อันนี้เป็นป้าย <laughs> เป็นป้ายตราดฮะ เขาก็จะมี เขาจะมีเป็น มีพระไปไหว้ได้ เราไปดูกัน อันนี้จะเป็น เสด็จพ่อร5ฮะเพราะว่าคนตราดเราจะมีความเรียกว่าอะไรนับถือท่านกันใช่จะมีศาลากลางจังหวัดตราดนะครับก็จะมีพ่อร5ที่อยู่ที่นั่นใช่ครับจะมีเหตุการณ์ร.12ที่เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าท่านแลกเมืองตราดกับหลายๆเมืองแล้วก็ทำให้ยังคงรักษาเมืองตราดเอาไว้ไม่ได้เป็นจังหวัดตราดสิไม่ใช่แค่เมืองตราดในเมืองอื่นในเมืองนี่คือแบบทั้งจังหวัดตราดท่านเหมือนกับเอาหลายๆเมืองในตอนนั้นแลกไปเพื่อแลกกับจังหวัดตราด พวกเราก็จะสำนึกบุญคุณของท่านกันมากแล้วก็จะเป็นคนตราดอาจจะนับถือท่านกันมากเซนก็จะคอยไหว้ท่านตลอดเลยนะ เราจะมาไหว้ท่านกันดีกว่าฮะ เขาบอกว่าให้จุดธูป9 ดอกเลยฮะแต่ไม่มีธูปเลย เราจะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไหว้ ตามมาได้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรียกได้ว่าเนี่ยครับที่ที่เรายืนอยู่ เป็นสุดทางตะวันออกแล้วต้องมีป้ายเลยป้ายสุดทางตะวันออกตรงนู้น ตรงนี้นะครับเขาเปรียบเสมือนกับว่าเนี่ยเป็นสิ้นสุดแผ่นดินละสะพานปลาที่เราพาไปเมื่อกี้เป็นสะพานที่เหมือนกับว่า ทำยื่นออกไปแต่เขามีความ เรียกว่า เขาเรียกว่าตัดแผนที่ตรงนี้ครับจะเป็นสุดทางของตะวันออกเรียกว่าเป็นสุดทางของภาคตะวันออกของแผ่นดินประเทศไทยเราเลยครับนี่ก็จะมีป้ายเขียนอยู่ว่าสุดแผ่นดินตะวันออก อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำเชี่ยวนะครับผมเป็นตำบลหนึ่งในจังหวัดตราดเรานี่แหละฮะก็นี่ฮะที่เห็นเลยเป็นสะพานวัดใจเราจะไปลองขึ้นกันดูป่ะ เขาบอกเป็นสะพานวัดใจแต่เราไม่มีความเสียวในตอนนี้ นะฮะ เราจะให้ ใครดีไปยืนตรงนั้น นี่สะพานวัดใจเขามีชื่อว่าเนี่ยป้ายชื่อเขียนอยู่สะพานวัดใจเราจะไปวัดใจกันข้างบนนะ โอ้เริ่มวัดใจแล้วฮะเพราะว่า พื้นไม้สั่นโคลงมากนะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนสุดของสะพานวัดใจแล้ว วิวสวยมากฮะมีแบบเป็นชาวบ้านเนาะจะเป็นเรือประมงเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นเขตเรือประมงเหมือนกันแล้วก็ทางนู้นจะเห็นเป็นบ้านของชาวบ้านต่างๆก็จะเป็นแบบวิถีชาวบ้านของตำบลน้ำเชี่ยวตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ อันนี้จะเป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตครับผมของชาวบ้านนะครับตำบลน้ำเชี่ยวเขาอยู่เป็นบ้านเป็นหลังๆๆๆๆนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนแถวเนี้ยจะเป็นคนมุสลิมใช่ก็จะเป็นแบบคนมุสลิมเยอะเลยแถวนี้นะครับ
จะไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกครับไม่ตกเดินได้เดินได้มา เราจะไปซ้ายหรือขวาดี ไปขวาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูความสูงกันนะมันสูงแค่ไหนครับผ่านวัดใจครับ
ให้ดู
สูงพอสมควรครับเราก็จะไปเดินดูเป็นเหมือนวิถีชาวบ้านมากกว่าครับตรงนี้ ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่เป็นเรือประมง หาฟรีมากฮะ อันนี้แบบว่าเรือประมงเขาต้องมีแบบว่าเป็นแบรนด์ด้วยหรือเปล่าแบบเป็น ซุปเปอร์เรือประมงอะไรอย่างงี้ <laughs> มีไหมหรือแบบว่า eco เรือประมงอะไรเงี้ย <laughs> ได้ไหมฮะ ตอนนี้เราเห็นเรือฮะเราจะแอบขึ้นเรือกันดูดีกว่า
ระวังนะมันโคลง
เฮ้ยเรือมาโคงเคงอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อ๋อปล่อยน้ำเพราะว่าน้ำในเรือมันเยอะเขาก็จะปล่อยน้ำออกมันเป็นตัวปั๊มน้ำอัตโนมัติอะ
อ๋อ ครับอ๋อ นี่
ไม่
เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้ว ตอนนี้ เสร็จสิ้นภารกิจในการลงเรือนะครับใช้พายป่ะ
เขาใช้มอเตอร์
เอาเหรอเล่นโซนฮะเล่นโซนเรือเขา เมื่อกี้แบบมีน้ำออกมาด้วยตกใจมากนึกว่าอะไรเขาบอกเป็นมอเตอร์ที่ระบายน้ำออก นะครับมีแบตเตอรี่ด้วยฮะ <laughs> รู้สึกว่าแปลกใหม่มากกับ Saintsup นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเซนขึ้นดีกว่าครับ เขารู้สึกเหมือนเป็นเมาคลี อุ้ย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  ต้องดึงตัวเองกลับเข้าไปใช่ไหม
มา
แล้วก็ปีนขึ้น เป็นลิงเลย ไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจำได้ไหมจำได้ไหมได้เลยสวัสดีค่ะมาตัง พี่ที่พี่เซนนะคะ วิถีชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะครับผมจะเป็นวิถีชุมชนที่เป็นการอยู่อาศัยระหว่างคนสองศาสนาครับผมมีศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามนะครับผมนี่เป็นตลาด ไม่ใช่บ้านคน ใช่บ้านคน นี่ทำอะไรกันเหรอครับ
เอาแล้ว
ไม่ได้ผล อ๋อทำดอกไม้ขายแล้วครับอ๋อ
มาจากไหนจ๊ะ
มาจากในเมืองตราดนี่แหละครับเป็นคนตราดอยู่แล้วแต่ว่ามาจากกรุงเทพ อ๋อ ครับ อาม่าเซ็นเองฮะ ฮะ
เอาคุณกัน
อ๋อครับ ทำไมทุกคนเหมือนกลัวเซนนะ <laughs> ทุกคนกลัวเซนเหรอ จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยครับคือที่บอกสะพาน นี่คือสะพานลิงนะทำไมถึงชื่อสะพานลิงใช่ไหมครับสะพานลิงเนี่ยมันเกิดจากการว่าจริงๆอาจจะมีลิงแบบวิ่งอยู่เต็มไปหมดเลยครับจริงช่วงนี้ก็มีนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำแห้งใช่ไหมช่วงที่น้ำแห้งเนี่ยลิงอาจจะวิ่งมาเต็มเลยครับแต่ว่าถ้าจะอยู่ทางฟากนู้น ใช่เดี๋ยวแบบเย็นๆอะไรเงี้ยลิงจะมาแล้วก็อยู่ทางแบบอีกฝั่งหนึ่งเลยฝั่งหนึ่งของแม่น้ำก็จะมีแบบ ลิงอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็เกรงว่าถ้าเราเข้าไปมากกว่านี้ กล้องของเราจะถูกลิงขโมยไป ฉะนั้นแล้ว เราก็กลับกันดีกว่า <laughs> ไม่งั้นเราจะถูกลิงขโมยของนะครับผมก็ น้ำเชี่ยวก็ได้ จบเสร็จสิ้นลงแล้วครับผมก็เรียกว่าเป็น3ที่หลักๆไฮไลท์เลยที่เราพามาให้ดูกันนะครับผมหลายๆที่ เรียกว่ามีความพิเศษแล้วก็มีเสน่ห์ของแต่ละที่ฉันเชื่อว่าทุกที่ในประเทศไทยอะครับมีเรียกว่าที่ที่น่าท่องเที่ยวแล้วมีที่ที่มีความสวยงามแล้วก็ มีความพิเศษตัวที่สูงมากอยู่แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆครับจังหวัดตราดก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมเนี่ยครับก็เป็นสถานที่ที่เซนเรียกว่ามั่วมาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเซนมั่วฮะมั่วพาทุกคนมาเที่ยวนะครับจากที่เราเคยเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนครับหวังว่าการพาท่องเที่ยวในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขและได้เห็นธรรมชาติไปกับเซนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ